ของหอมเรา แล้วก็ ใส่มะเขือเทศสีดาลงไปนะคะ พี่เพื่อนๆก็จะได้ความเข้มข้นแบบนี้นะคะ พี่สีก็จะเคี่ยวไปอีกแป๊บหนึ่งไม่ต้องเฝ้าพี่สีนะคะ เพราะว่าเมนูนี้นาน อยากทำให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกัน นี่ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ เคี่ยวไปจนน้ำข้นแบบนี้นะคะ เคี่ยวไปจนน้ำข้นแบบนี้ อาจจะใช้เวลานิดหน่อยแต่ความอร่อยมาแน่นอน นี่ค่ะ ได้ความเค็มจากเกลือ ได้ความหวานจากน้ำตาล จากน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ได้ความเปรี้ยวจาก มะขามนะคะ พี่เพื่อนๆ ได้ความเปรี้ยวจาก มะขามเปียกนะคะ พี่ๆเพื่อนๆชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยแล้วแต่พี่ๆเพื่อนๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ หอมมากพี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็พี่สีใส่ผงชูรสไปประมาณ ผงชูรสประมาณหนึ่งช้อนชานะคะพี่เพื่อนพี่สีก็เริ่มชิมแล้ว ความหวานได้ค่ะ อืม อร่อยมากพี่ๆเพื่อนๆหวานเค็มเปรี้ยว เผ็ดมีรสเผ็ดมาด้วย อืม คุณเกษตรหมูอ้วนหมูอ้วนคุณพรพิมลไม่ต้องเฝ้าพี่สีนะคะเมนูนี้อาจจะนานค่ะพี่ๆเพื่อน นี่เริ่มได้ที่แล้วพี่ๆเพื่อน อืม โอ้โหพี่ๆเพื่อนๆจ๋า บอกไม่ถูกบอกไม่ถูก เดี๋ยวเราจะใส่ผักชีลงไปนะคะ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนผักชีแล้วก็แบบง่ายๆเลยนี่หั่นแบบนี้เลยนี่ หั่นแบบหยาบๆใส่ไปแบบนี้เลยนะคะพี่เพื่อนๆนี่ เราทำเมนูแบบบ้านๆเราต้องทำแบบบ้านๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็หอมที่เหลือนะคะใส่ลงไปให้หมด นี่ แล้วก็คนนะคะคนแบบนี้นะคะพี่เพื่อนๆนี่ความเหนียวพี่ๆเพื่อนเห็นไหมเห็นความเหนียวไหม นี่ ให้ไปทำกันนะคะพี่เพื่อนๆให้ไปทำกันนะคะตอนนี้รสชาติได้ความเหนียวได้แล้วนะคะนี่ โอ้โห นี่ค่ะพี่เพื่อนพี่สีก็จะปิดเตานะคะ นี่ พี่เพื่อนๆใครที่ทำน้ำราดไม่เป็นนะคะมาดูบ้านพี่สีนะคะ น้ำราดปลาสามรสนะคะแบบนี้นะคะพี่ๆเพื่อนๆมาทำกันนะคะ ในกระทะตรงนี้มี น้ำน้ำประมาณ ประมาณเจ็ดร้อยมิลลิลิตรนะคะพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็น้ำตาลปี๊บสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัม แล้วเกลือเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งแล้วมะขามเปียกแล้วแต่พี่ๆเพื่อนๆอ่าแล้วก็มะเขือเทศสองลูกใหญ่ๆแล้วก็พริกแล้วแต่พี่ๆเพื่อนๆจะใส่เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งผักชีแล้วก็ หอมแดงนะคะหอมแดงคั่วนะคะหอมแดงผัดน้ำมันนะคะนี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆเราก็จะได้น้ำราดแบบนี้นะคะนี่พี่ศรีจะตักให้ดูนะคะ ใครที่อยากทำ ปลาราดพริกนะคะน้ำราดเข้มข้นแบบนี้นะคะ นี่มาดูบ้านพี่ศรีนะคะแล้วทุกคนจะทำได้นะคะ เราไม่เราไม่จำเป็นที่จะต้องทานครั้งเดียวหมดนะคะเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้เพราะเราเคี่ยวดีนะคะพี่เพื่อนพี่ศรีเคี่ยวจนโอ้โหเหนียวนุ่มแบบนี้เลย นี่ค่ะพี่เพื่อนเดี๋ยวเราจะปล่อยให้น้ำราดของเราเย็นนะคะ นี่ โอ้โห พี่พี่เพื่อนเพื่อน โอ้โห นี่ค่ะใครที่อยากทำน้ำซอสราดเอ่อ ราดพริกสามรสแบบนี้เป็นนะคะมาบ้านพี่ศรีนะคะแล้วทุกคนจะทำเป็นนะคะมาดูในไลฟ์สดบ้านพี่ศรีนะคะรสชาติเข้มข้นแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวที่บอกสูตรหมดทุกอย่างนะคะมาชมกันได้นะคะน้ำน้ำราดปลาราดพริกสามรสนะคะทำแบบพี่ศรีได้เลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆแบ่งปันนะคะไม่หวงสูตรค่ะมาชมกันได้นะคะมาไม่ทันให้มา